สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำการใช้งานใน หน้าของระบบ Social Trade นะคะแล้วก็ PAMM เนาะโดยการเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะต้องล็อกอินก่อนนะคะโดยพิมพ์ vanex fx dot com แล้วก็ไปยังแถบล็อกอินนะคะหลังจากนั้น ระบบจะพาเรามาหน้าล็อกอินให้เราทำการกรอก username และ password เพื่อเข้าระบบนะคะ อันนี้เดี๋ยวขอเข้าระบบสักครู่นะคะ หลังจากที่เราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบเขาจะพาเรามายังหน้าแถบเมนูต่างๆเนาะ สังเกตแถบเมนูด้านซ้ายมือนะคะ อันนี้ การที่เราจะ ไปเข้าสู่เดสก์ท็อปอีกเดสก์ท็อปหนึ่งซึ่งเป็นเดสก์ท็อปของ Social Trade เนี่ยให้ลูกค้าคลิกไปที่ Asset Management นะคะ คลิกเข้าไป หลังจากที่เข้ามาสู่หน้าเมนู Asset Management เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาสังเกตนะคะ ถ้าหากว่าลูกค้าได้สร้าง Payment Account ไปแล้วนะคะ Payment Account ตัวนี้จะแสดงใน จะมีเพียงบัญชีเดียวนะคะของ Payment Account เปรียบเสมือนเป็น Wallet ในการพักเงินเพื่อดำเนินการในธุรกรรมต่อๆไปนะคะ อย่างเช่น การที่ลูกค้าจะนำเงินไปฝากบัญชีของ Invest นะคะ ซึ่งไม่ทั้ง Invest ของ PAMM หรือ Social Trade เนี่ย ลูกค้าก็จะต้องอดำเนินการผ่านช่องทาง Payment Account ตัวนี้นะคะ หรือการถอนกำไร การถอนกำไรก็เช่นกันเมื่อถอนแล้ว เงินกำไรที่ลูกค้าถอนมาก็จะมาพักที่ Payment Account เช่นกันค่ะสำหรับบัญชีด้านล่างเขาจะเขียนว่า Master Account Social Trade Account สองตัวนี้นะคะ ลูกค้าหลังจากที่ลูกค้าสร้างเรียบร้อยแล้ว เขาจะมา ปรากฏในช่องในหน้านี้เนี่ยในประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เกินนี้นะคะ ซึ่งก็จะเขียนไว้ให้ลูกค้าเลยแสดงสถานะว่าบัญชีนี้เป็นบัญชีอะไรนะคะ อย่างอันแรกนะคะ อันแรกเนี่ยเขาเขียนมุมขวาบนว่าโซเชียลตัวนี้เนี่ยจะเป็นบัญชีของ Invest Social นะคะ เอาไว้ follow Master คนอื่นๆเนาะสำหรับบัญชีที่สองนะคะ ตัวนี้จะเป็น Master PAMM ซึ่งแปลว่าตัวนี้เนี่ยเป็นบัญชี Master ของ PAMM นะคะ ซึ่งมีไว้ทำไว้ให้เพื่อให้นักลงทุนอื่นๆเข้ามาติดตามเนาะสำหรับ Master เนี่ย Master และ Invest เราจะมีอยู่สองรูปแบบเหมือนกันก็คือ Master จะมีทั้ง PAMM และ Master Social นะคะ Invest ก็เช่นกันค่ะ Invest ก็จะมี Invest สำหรับ PAMM แล้วก็ Invest สำหรับ Social นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะผ่านไปเลยเนาะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราจะต้องดำเนินการสร้าง ในเมนู Asset Management ด้านบนมุมขวามือตรงนี้นะคะ เราลองคลิกเข้าไปเลย ก็จะเข้ามาสู่หน้า fund vanex f x dot com นะคะ จะเป็นหน้าของนักลงทุนเนาะ เดี๋ยวเรารอโหลดสักครู่นะคะ อพอเข้ามาแล้วเนี่ย จะแนะนำการใช้งานในหน้านี้นะคะ ในหน้านี้แถบเมนูข้างบน เราจะสังเกตเห็นว่าจะมี Dashboard นะคะ Leaderboard แล้วก็ My Account นะคะ ใน สาม ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเมนูที่เราจะใช้ Dashboard ก็คือการโชว์ในหน้านี้เลยก็จะโชว์รายละเอียดของ Payment Account Payment Account ตัวนี้ก็คือตัวเดียวกันกับหน้านี้นะคะ สังเกตดูเลขที่นะคะจะเป็น เก้า สาม เก้า แปด สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า นะคะอ่านี่ก็จะเป็นเช่นเดียวกันตัวนี้เนี่ยจะแสดงสถานะของ Payment Account ของเราที่มีอยู่ปัจจุบันเนาะ Equity เท่ากับ หกพันสามร้อย เหรียญนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีการส่งคำสั่งถอนใดๆมา ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นศูนย์เนาะ ในส่วนของ Investment Account เนี่ย เราจะสังเกตประเภทบัญชี Investment ได้จากตรงไหน เราลองมาดูตรง Type นะคะ ตรงนี้เป็น Follower ตรงนี้เป็น PAMM Investor นะคะ สองตัวนี้หมายความว่าตัว Follower เนี่ย จะติดตามได้เฉพาะ Master ที่เป็น Social Trade เท่านั้น และ PAMM Investor ก็จะสามารถติดตามได้เฉพาะ Master ที่เป็น PAMM เท่านั้นนะคะ เราจะแยกประเภทแบบนี้เลย ของ Master Account ก็เช่นเดียวกันนะคะ เราดูจากประเภท Master Account เนี่ยจะสามารถสร้างได้เช่นเดียวกันก็คือจะมี Master ของ Social Trade ตัวนี้จะสามารถ Create เองได้เลยที่เมนู Open Master Account ตัวนี้ แต่สำหรับ Master ที่เป็น PAMM ลูกค้าจะต้องแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ Support และให้รายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ PAMM ที่ลูกค้าต้องการสร้างค่ะ สำหรับในเมนู Leaderboard นะคะ Leaderboard จะแสดงกระดานของ Master ทุกคนนะคะที่เขาไม่ได้ซ่อนบัญชีไว้นะคะ ซึ่งก็คือเป็นระบบที่พร้อมใช้งานแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างประเภทของ Master นะคะ การดู Master ดูยังไงนะคะ ดูประเภทในตัวนี้เราจะยกตัวอย่างของบัญชีตัว Master เอ เอ นะคะ Master เอ เอ เนี่ยเป็น Master ของประเภท Social Trade นะคะ ซึ่งจะแตกต่างกับ Master ที่เป็น PAMM นะคะ สถานะการเป็น Master เนี่ยจะดูว่าเป็น Master ประเภทใดให้ดูตรงมุมขวานะคะ เราจะเห็นความแตกต่างว่าบาง Master จะเขียน Social บาง Master จะเขียนเป็น PAMM ซึ่งการติดตามเนี่ย ก็คือถ้าเรามีบัญชี Investor ประเภทใดให้ติดตามบัญชี Master ประเภทเดียวกันนะคะ การเลือกดูสถิติของ Master ท่านนั้นๆนะคะ เราสามารถเลือกดูประวัติของ Master ประวัติการเทรดและ ผลกำไรที่ผ่านมาได้จากเมนู Statistics นี้นะคะ เดี๋ยวเราลองดูของ Master เอ เอ เป็น Master ของ Social Trade ดูนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไป หลังจากเราคลิกเข้าไปแล้วนะคะ ข้อมูลที่เราจะต้องดูก็คือ การจ่ายเงินของผลกำไรนะคะ ตรงนี้เนี่ย Master แต่ละท่านจะตั้งค่าไว้ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างของ Master เอ เอ เขาตั้งค่า balance ไว้ที่ ศูนย์ Performance Fee ในช่องนี้ Performance Fee ก็คือกำไรสุทธิที่เขาจะหักเปอร์เซ็นต์หลังจากตัดรอบไปแล้ว ซึ่งการตัดรอบเราจะดูได้จากข้อมูลด้านล่างนี้นะคะ Performance Free Period นะคะ อย่างของ Master เอ เอ เนี่ยเขาจะตัด ตัดกำไร ทุกวันนะคะ every day เนาะ แต่ตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้เก็บกำ เขาไม่ได้ แบ่งแบ่งผลกำไรจากลูกค้า แต่เขาขอเขาขอเป็น volume fee volume fee ก็คือคล้ายกับค่า commission ในการเทรดนะคะ เขาไม่ได้เรียกเก็บไม่ได้ขอส่วนแบ่งจากกำไรลูกค้า แต่ว่าเขาขอว่า ทุกๆการเทรดที่หนึ่งหลอตเนี่ยลูกค้าจะต้องเสียค่าคอมมิชชั่นให้ master คนนี้ สิบ เหรียญ การติดตาม master ท่านต่างๆ สามารถทำได้โดยการ คลิก Invest เลยนะคะ เมื่อเราคลิก Invest เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาจะแสดงบัญชีมาให้เรา ก็คือบัญชีตรงนี้เนี่ยจะจริงๆแล้วเราสร้างไว้ประมาณ สี่ บัญชี แต่ที่ข้อมูลแสดง สอง บัญชีนั่นก็เป็นเพราะว่าบัญชี Investment เนี่ยเราจะมี สอง ประเภท ซึ่ง Master เอ เอ ที่เราได้ติดตามไปเขาเป็นประเภทบัญชีของ Master Social ดังนั้น Investment ที่แสดงในช่องนี้ก็จะเป็น Investment ของบัญชี Social นะคะ อ่า เดี๋ยวเราลองทดลองดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูความแตกต่างของบัญชีที่ทำการติดตามไปแล้วกับที่ยังไม่ได้ติดตาม Master เอ เอ คนนี้เนาะ ตรงนี้เนี่ย Investment Account ลองสังเกตจากแถบ Status นะคะ Status แจ้งว่า Active แล้วแปลว่า บัญชีอันนี้เนี่ยเราได้ติดตาม Master คนนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่องนี้เนี่ยเขาก็จะขึ้นว่า Check Subscription นะคะ แต่เราลองเปลี่ยนบัญชีเป็นอีกบัญชีหนึ่ง บัญชีนี้สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ติดตาม ยังไม่ได้ติดตาม Master เอ เอ นะคะ Status ก็จะกลายเป็น Close นะคะ หากเราต้องการติดตามแล้วให้เรา Activate Subscription เลยค่ะ อ่าเมื่อเรากด Active ไปเรียบร้อย สถานะเราเปลี่ยนทันทีจากเมื่อกี้เป็น Close ตอนนี้เป็น Active แล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยเราลองมาดูว่า บัญชีเนี้ยเราได้ทำการ เราได้ทำการติดตามไปแล้วจริงๆหรือยังนะคะ ให้เข้ามาที่ My Account เมื่อเราเข้ามายังเมนู My Account เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยเราได้ทำการ follow Master เอ เอ ไปเนาะด้วยบัญชีเลขที่ ตรงนี้ให้เรามาเลือกนะคะ เลขที่บัญชีตะกี้เป็นบัญชี แปดศูนย์แปด ที่เราได้ทำการ follow เขาไป ตรงนี้จะสามารถเช็คได้นะคะว่าที่เราดำเนินการกด invest ไปเรียบร้อยหรือว่า follow ไปเนี่ย ระบบได้ทำการ follow ไปหรือยังนะคะ อันนี้สถานะตรงนี้ อ่า เรา follow เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับในฝั่ง Master เอ เอ ที่มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาเมื่อสักครู่นะคะ สถานะผู้ติดตามจะมาแสดงในช่องนี้นะคะ Investor ตอนนี้เนี่ยมีผู้ติดตามสองท่านแล้วนะคะ ก็คือของบัญชี เจ็ดเจ็ดเจ็ด แล้วก็ แปดศูนย์แปด เนาะ ซึ่ง แปดศูนย์แปด เนี่ยเป็นบัญชีที่เราได้ทำการทดลอง follow ไปเมื่อสักครู่นะคะ ทีนี้เนี่ยเราลองย้อนกลับมาดู Leaderboard เดี๋ยวเข้าตรงแถบข้างบนเนาะ ช่อง Leaderboard เดี๋ยว refresh สักนิดนึง ก่อนหน้านี้เนี่ย Leaderboard แสดงเป็นผู้ติดตามเพียงหนึ่งคนนะคะ และเมื่อเราได้ทำการติดตามเพิ่มอีกตอนนี้ Leaderboard หรือว่า ในช่อง Leaderboard เนี่ยของ follower ตอนนี้กลายเป็นมีผู้ติดตามสองคนเรียบร้อยแล้วนะคะ